เสียเวลา
ประกันมาดูนะ
ได้เลย
ตามมานะตามเอาติดๆเลยนะ
ได้ ไม่สนลอง
แล้วก็ไม่สนข้างหน้าด้วย
ปลาไปไหนเนี่ย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
รอบเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงไม่เดินผ่าน มึงก็เดินผ่าน
เกือบเก็บหมดแล้ว
แม่งหันหลังก็นะเมื่อกี้
ฮัลโหล
แบบฟอร์มของคณะอื่นที่อยู่ประจำ
อ๋อโอเค
อยู่เอมั้งตรงเอตรงเอ
Player standing.
ตรงเอ
เป็นแบบฟอร์มของ UA มั้ง
ให้มันโดนอ่ะ
อ๋อเป็นฮีโร่เหรอ
เป็นฮีโร่
ใช่
โอ้
มาแล้วสินะมันมาแล้วสินะ ไอ้บอลลูนอ่ะ เฮ้ยก้อน
ไอ้บอลเข้าไปแล้ว
ตายให้
อ่ะแล้วกูยิงประตู
ตายต้องตายแล้วเอ้ยเอ้ย
ไม่ตาย เยี่ยม
ได้กล่องดำกล่องดำ
โอเค
ข้างบน heaven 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 heaven
วางก่อนวางก่อนนะ
heaven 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 heaven
วางก่อนนะ
heaven
วางก่อนนะวางก่อนนะ
Enemy remaining.
บอมดับ
Spike down A.
Gone here. คอร์ดอเข้ามาแล้วคอร์ดอเข้ามาแล้ว ก่อนหน้าเต็มเต็มเลย
ต้องตีแหละ
ก่อนเลน่าเลน่าเข้ามาแล้วหลังมึง
วางไม่ได้
มีตัวก่อนมี
ว่าตามแฟนไปแล้วกูว่ามันต้องมีแน่
โอ้ยตัวดันเข้ามาแล้วนะตัวดันเข้ามาแล้วนะ ก้อน ปล่อย ไอ้มัน
ใช้เชอรี่
One
ไม่ยิงหัว
เออเปลี่ยนปืน
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
Player standing.
ได้อยู่ได้อยู่
มาแน่ทางเนี้ยทางนี้แหละ ได้ก็มาทางนี้เอาไปเลยไม่อิ่มแล้ว
จิ๊บหายแล้ว
ชุบเพื่อน
หายแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
มาแล้วมาแล้ว
ยิงไป
ใกล้กว่านี้อีกนิดนึง
มาแน่สองตัว
มาแน่มาแน่มึงเก็บสองตัวนะ ตาหนึ่งอีกตัวนึง
เออตัดได้เหรอวะกาดไปตั้งเยอะ
Enemy remaining.
อยู่ข้างในเนี่ย
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นข้างหลังกล้องหลังกล้อง
ยอดเลยคน อุ้ยก่อนหลังเข้า
Spike down mid.
เอ้ยอะไรพี่นั่นโดนอะไรวะ
You will not kill my ally.
โอ้โหอันนี้อยู่ช็อต ที่มันทุบอะ
80 Phoenix low, 80 Phoenix. 80 Phoenix low.
มาแน่ มันแฟดนะไอ้ก้อน
Satchel, bro.
There.
รอเลยรอเนี่ย
One enemy remaining.
เอ อ
บิวเหลือเราสองคนในตี้
ยิงตามแสงยิงตามแสงเออนี่ไงพอตามแผนตามแผน
บอกแล้วโอเมนอยู่รองไงบ้านไม่มีใครฟังแล้วกูตายด้วยไอ้เหี้ย
ดูดได้ไหมอ้าวใช้สมองโอเคไม่ต้องดูละ
skin สวยมีแต่คน
One enemy remaining. Spike.
Go, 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 go. Nice one. Nice.
One enemy remaining.